ถามจริงๆครับทำไมเชอรี่ไม่ทำอย่างเงี้ยมาตั้งแต่แรกทำไมต้องให้ผมไปเสียตังค์เพิ่มด้วย ผมพูดเลยนะเชอรี่นะครับควรจะให้ลุงเขาเนี่ยไปเป็นคนออกแบบเกี่ยวกับตัวนี้นะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมเปลี่ยนแค่เนี้ยคุณไม่ต้องมาเปลี่ยนโช้คเลย หายจากโยนๆอย่างเงี้ยนะขับออกมาเฮ้ยไม่เหมือนได้รถใหม่อะไม่อยากจะเชื่อจริงๆก็คือขับรถเชอรี่เนี่ยมาประมาณสักเดือนกว่าๆแล้วเราขับไปลงใต้มาแล้วภาคใต้เนี่ยผมพูดเลยทางดีมากเรียบเนียนแต่พอเข้ามาอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ชลบุรีทางมันไม่เรียบอะแล้วหัวมันขับไปอย่างเงี้ย โยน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 ทำไมไม่ทำให้มันดีตั้งแต่แรกเนี่ยคือบอกเลยนะขอบคุณพี่ๆในกลุ่มมากเลยที่ช่วยแนะนำเกี่ยวกับเรื่องตัวกันโคลงนี้มาให้กับเราได้รู้ว่ามันมีแบบนี้ด้วยเนี่ยฮะเราไปเปลี่ยนตัวกันโคลงเป็นกันโคลงอันใหม่หน้าหลังเดี๋ยวเอาอันเก่าให้ดูอันเก่า เป็นแบบนี้ และเราก็เปลี่ยนอันใหม่ก็คือเป็นสีสามารถสั่ง custom ได้เลยนะร้านที่พี่ๆในกลุ่มนะไปดูได้เลยมีร้านเดียวที่ทำเกี่ยวกับเรื่องกันโคลงผมพูดเลยนะเชอรี่นะครับควรจะให้ลุงเขาเนี่ยไปเป็นคนออกแบบเกี่ยวกับตัวนี้นะชุดเนี้ยเอาหน้าหลัง นี่หลังสีฟ้าเหมือนกันเปลี่ยนแค่เนี้ย จริงๆผมไม่อยากจะรีวิวเลยนะเพราะว่าตอนนี้แกก็ทำงานไม่ทันอยู่แล้วคนมาเปลี่ยนตัวเหล็กกันโคลงอ่ะกับแกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเชอรี่เนี่ยก็คือต่อคิวกันมาเยอะมากแกทำรถไฟฟ้าทุกรุ่นบอกเลยจบทุกคันแล้วราคาก็ไม่ได้แรงด้วยราคาอยู่หมื่นต้นๆเอง 12,000 ฝากด้วยนะครับเชอรี่นะครับควรให้แกเป็นผู้ออกแบบตัวเหล็กกันโคลงนะครับเหล็กเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าลุงแกดัดยังไงของแกเปลี่ยนของเก่าออกเอาของใหม่ใส่เข้าไปแทนจบเลย